วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ พี่น้องครับก่อนที่จะชมยกสุดท้ายครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบนเวทีครับนี่แดงวังจันน้อย สองพลังชัยน้ำเงินสีหราชปอพงษ์สว่างเลยครับ หลังจาก ทราบผลนะครับนักมวยจะเพิ่งลงเวทีนะครับจะมีการมอบถ้วย ให้กับ ทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแดงแล้วก็น้ำเงินนะครับ อ้าวยกสุดท้ายครับอาจารย์สมเพียร ชัยสุวรรณครับกรรมการห้ามบนเวทีด้านล่างมีอาจารย์ สำราญโสธรพิทักษ์สกุลอาจารย์ประมวลยืนนานมีอาจารย์ชัยวิวัฒน์วาริพัฒน์ทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลครับ
ดูเหมือนมวยห้ายกนะพี่โยดำเนาะ
อ้าวนี่ครับวิทย์หมูสดวิทย์หมูสดครับมาแล้วทีมงานที่ชัยสอนลุงวัฒนาครับ
เอาละครับ
มามาให้กำลังใจมาให้กำลังใจลูกพี่เลยครับ
ยกสุดท้ายครับ
วิทย์หมูสด
ดูว่า เอาแล้วครับดูว่ายกสุดท้ายจะออกทางไหนจะไปยังไงครับ ดูว่าตำรวจหรือประชาชนครับ
ดูครับวังจันน้อยครับ โยกโยกโยก โยก
เอายังไม่แตะยังไม่แตะครับยังไม่ยอมครับ พี่วังจันทร์บอกยังไม่ยอมขออีกหน่อยโอ้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหนายกสมปอง พวงบุญวันนี้ไม่ได้มาดูครับติดภารกิจครับจากกุดหวาย อ้าว ดูครับเย็บซ้ายตามด้วยขวาครับวังจันน้อยอ้าวเย็บซ้ายครับ ควงหมัดนะครับวังจันน้อยควงหมัดนะครับ ไม่ได้ว่าจับบอลนี่แกชิงออกก่อนครับ สองหมื่นนะสองหมื่นนะสองหมื่นนะ แม่แดงนี่รุ่นพี่ครับห้าสิบห้าน้ำเงินนี่ห้าสิบสาม
เอาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้ำเงินครับพี่เลี้ยงน้ำเงินครับ
มาดูครับจมูกนี่แดงกลับเลยครับทางด้านของดาบหมอนครับสีหราช น่าจะเป็นโดนโดนพิษบัตรของ ดูครับเย็บซ้ายเย็บซ้ายเอาเอา
ปึ๊บกลางแล้วครับกลางโอ้โห
เออ
แม่เราก็รอลุ้นทั้งคู่ ออกโอ้ยแม่ แบบนี้สนุกโอ้